ช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอันไหนเพื่อนๆก็เลือกทำกันได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญ TRX นะครับนี่นะครับ ก็วิธีการสมัครนะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าใน Faucet Pay มาใส่นะครับ ก็เข้ามาที่เงินฝากตรงนี้นะครับหรือว่า Deposit นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็เลื่อนมาหานี่นะครับ Tron TRX นะครับแล้วก็กด Copy ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้นี่นะครับเขาจำกัดให้ใช้เป็น Faucet Pay นะครับได้อย่างเดียวนะครับ พอเราเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่แล้วก็กดคำว่าไปได้เลยนะครับ หรือว่า Go นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่หน้านี้นะครับก็นี้เวลาทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นเวลาทำงาน 16 ชั่วโมงก็พอเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ขุดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะยังไม่ขุดนะครับ ให้เพื่อนๆมากดคำว่าขุดตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปแก้แคปชั่นข้างหน้าเว็บนะครับ ก็ให้เราแก้แคปชั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอมาถึงพอเสร็จปุ๊บก็จะเดี๋ยวเหรียญเขาจะขุดอัตโนมัติเลยนะครับ ก็วันนึงเราจะได้อยู่ที่ 0.010 นะครับ ผมก็ทำได้ไปประมาณผมเพิ่งสมัครมาเมื่อตอนบ่ายนะครับ ก็มันให้มาทั้งหมด 21 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ผมเหลือ 16 ชั่วโมงประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้เหรียญผมก็ได้อยู่ที่ 0.0024567 ในประมาณนี้นะครับ ก็ลองกดเก็บกำไรนี่นะครับ ผมก็เก็บกำไรสำเร็จแล้วนะครับ รวบรวม TRX สำเร็จก็ได้มาอยู่ที่ 0.00245744 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนกันนะครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุม อันนี้จะเป็น PTC นะครับ น่าจะเป็นการดูโฆษณานะครับ ตรงนี้ ก็มีประมาณนี้ เรามาดูกันต่อไป ฮาร์ดแวร์ เอสแวร์ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินฝากก็ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆฝากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็ถ้าฝากขั้นต่ำก็คือ 10 TRX นะครับ อ๋อ ขั้นต่ำ 5 TRX นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองเสี่ยงดูก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการถอนนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่เนี่ยนะครับ ถอนขั้นต่ำ Faucet Pay อยู่ที่ 0.0000100 TRX นะครับ ก็คือ 10,000 Satoshi TRX นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการอ้างอิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอ้างอิง อันนี้ก็จะเป็นติดต่ออันนี้ออกจากระบบนะครับ ก็ถ้าเราจะถอน โอเค ตอนนี้เหรียญผมก็มีอยู่ที่0สักครู่นะครับ 0.00891182 TRX นะครับ ก็วิธีการจะถอนแล้วก็ใส่ไปจำนวนไปเลยนะครับ 0.00891182 นะครับ ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กดถอน FaucetPay ถอนโดยตรงเลยนะครับ แล้วกดถอน ก็จะมีให้ถอนโดยตรงก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เข้ากระเป๋าที่เพื่อนๆสมัครมานะครับ ก็ แต่ก็น่าจะเหมือนแบบถอนเข้าเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปตรงถอนโดยตรงให้นะครับ อ๋อถอนโดยตรง อันนี้ถอน FaucetPay อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเคก็มาหน้าตรงหน้าแดชบอร์ดผู้ใช้นะครับ นี่นะครับ www.gominx.xyz นะครับ นี่นะครับเหรียญก็เข้าแล้วนะครับ 0.00891182 Satoshi TRX นะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เว็บขุดอันนี้ก็น่าจะผมสมัครมาเมื่อตอนบ่ายนะครับ ผมก็ถอนได้เลยนะครับ ก็ขั้นถอนขั้นต่ำอยู่ที่10,000 TRX นะครับ นี่นะครับ 0.0001000 Satoshi TRX นะครับ ถ้าเราทำวันนึงเราก็จะได้อยู่ที่ 0.01 TRX นะครับ ก็เวลาตรงนี้จะมีจำกัดนะครับ ถ้าเวลาหมด เพื่อนๆก็ต้องเข้ามากด reCAPTCHA ตรงข้างล่างใหม่ให้เว็บเขาขุดต่อนะครับ โอเค เว็บนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ก็เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เว็บนี้ก็นี่นะครับ ถอนก็เข้าแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ